ตามพระราชบัญญัติ พระขออภัยครับพระราชกำหนดนะครับในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยแตกต่างจากประมวลกฎหมายอาญานะครับซึ่งทำแตกต่างโดยสิ้นเชิงจากประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับซึ่งใน ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาหรือปมปออาญานะครับบอกว่า ต้องมีกฎหมายว่าไว้แล้วก็บุคคลนั้นต้องกระทำความผิดตามที่กฎหมายบอกไว้ถึงจะต้องรับโทษแล้วก็ในชั้นสืบสวนสอบสวนนะครับก็ต้องให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าบุคคลนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับแต่ จากการที่ฟังดูดูแล้วนะครับ การใช้กฎหมายพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย สงสัยปุ๊บนะครับ จับเลยแล้วก็ขังได้เลยควบคุมตัวได้เลยนะครับซึ่ง มันไปละเมิดสิทธิ์จนมากจนเกินไปนะครับแล้วก็ ท่านสราวุธเนี่ยก็ได้บอกว่าน่าจะ มีการให้คำนิยามคำจำกัดความ อย่างชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่คือใครนะครับ ใช้ที่ไหนคือตีความในในเรื่องของการจำกัดความอย่างชัดเจนและก็การกระทำนะครับในมาตรา สิบเจ็ด ที่ยกเว้นโทษให้สำหรับเจ้าหน้าที่ ที่ลงไปกระทำต่อราษฎรหรือประชาชนเนี่ยให้ยกเลิกเสียนะครับให้สามารถฟ้องศาลปกครองได้นะครับในการใช้สิทธิ์ในการละเมิดนะครับของ รัฐหรือเจ้าหน้าที่นะครับต่อไปนะครับมาฟัง คุณจามานนะครับกีไรนะครับซึ่งเป็นผู้ประสานงานเครือข่ายเยาวชน นักศึกษานะครับเพื่อพิทักษ์ประชาชนนะครับคปชนะครับซึ่งแน่นอนนะครับ เขา เป็นบุคคลที่อยู่ในพื้นที่เองนะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับจากการประกาศใช้พระราชกำหนดนะครับในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับในชายแดนใต้ นะครับแล้วก็ มาฟังนะครับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเขาโดยตรงว่าแนวทางหรือสิ่งที่เขาเรียกร้องเนี่ยภายใต้พรกฉุกเฉินที่ปฏิบัติกับพวกเขาอยู่เนี่ยเขาได้รับผลกระทบอย่างไรและเขาต้องการที่จะสื่อหรือเรียกร้องอะไรนะครับเชิญครับ
ครับ กับสันติสุขสันติภาพนะครับจงมีแด่ทุกท่านนะครับ ก็ ที่จริงแล้วเราก็ต้อง แจ้งให้แก่ทุกท่านได้ทราบว่าพวกเราเนี่ยภูมิใจ ในความเป็นมลายูปัตตานี มาตั้งเนิ่นนานแล้วนะครับและก็ ตรงนี้เองรัฐเองก็ต้องให้หาหรือว่าหาวิธีการหาช่องทางที่จะ เปิดโอกาสนะครับให้กับคนมลายูปัตตานีเนี่ย นะครับมีความภูมิใจ โดยที่ไม่ต้องถูกต้องสงสัยว่าคนที่ภูมิใจใน ความเป็นมาลายูปัตตานีเนี่ย จะต้องเป็นผู้ก่อการร้ายทุกคน หรือว่าคนที่ภูมิใจในฐานะมาลายูปัตตานีเนี่ยจะต้องเป็น ผู้ต้องสงสัย ใน มิติของรัฐในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆ ตรงนี้รัฐจะต้องแยกแยะให้ได้นะครับ ผมเองเนี่ยคนหนึ่งที่ภูมิใจในความเป็นมาลายูปัตตานีจนกระทั่งถึงณวันนี้ แล้วก็ลูกหลานผมก็เช่นเดียวกันจะต้องภูมิใจในฐานะมาลายูปัตตานีเช่นเดียวกัน นะครับ ก็ พูดถึงปัตตานีพูดถึงเหตุการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย มาถึงณวันนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่เริ่มรุนแรงมากขึ้น นะครับ เริ่มรุนแรงมากขึ้น ถ้านับตั้งแต่สถิติที่ผ่านมา จนกระทั่งในช่วงนะครับ ในช่วงที่ปัตตานีเนี่ยนะเสียเอกราชให้กับ สยามแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็มีการ divide and rule การแบ่งแยกปกครองในช่วงขณะนั้น จะมีการเคลื่อนไหวก็เพียงแค่ เจ้านครของปัตตานีเท่านั้นเอง ยังไม่มีการเคลื่อนไหวในมิติของภาคประชาชนนะครับ จนกระทั่งมาในช่วงของ อาจีสุหลง นะครับ อาจีสุหลงเนี่ยหลังจากที่มีการ ปฏิวัติประเทศไทยของคณะราษฎรแล้วนะครับ ก็ฮาจีสุหลงเองเนี่ยกลับมาประเทศไทยเมื่อก่อนแกไปศึกษาที่ ซาอุดิอาระเบียนะครับ ไปศึกษาด้านการด้านด้านศาสนาเมกะนะครับ ไปเรียนรู้ด้านศาสนาหลังจากนั้นก็กลับมาบ้านเกิดของตัวเอง เห็นสภาพพี่น้อง ในช่วงขณะนั้นเนี่ยที่ยัง มี ก็มีความเข้าใจในด้านศาสนาเนี่ยน้อยและก็เฉพาะบางกลุ่มเท่านั้น ดังนั้นแกก็เลยมีอุดมคติที่อยากจะให้พี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้มีความรู้ด้านศาสนามากยิ่งขึ้น นะครับ แต่ในช่วงขณะนั้นเองเนี่ยถามว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มขบวนการเกิดขึ้นแล้วหรือยัง ยังไม่เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการมากนักนะครับ จะมีก็ไม่กี่จะเป็นรายบุคคลเท่านั้นเองนะครับ ยังไม่ได้เป็นถึงกลุ่มขบวนการที่ที่ที่มี มวลชน มากมายนะครับ ในช่วงขณะนั้นเองในช่วงคณะราษฎรในช่วงที่อาจารย์ปรีดีเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจในช่วงขณะนั้นนะครับ ภาคใต้เองของเราเนี่ยก็ไม่ได้มีลักษณะของความวุ่นวายเลยนะครับในช่วงขณะนั้นก็ต้องยอมรับจนกระทั่งว่าอาจารย์ปรีดีเองเข้าใจในมิติของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และก็ได้ มีก็เรียกว่าจุฬาราชมนตรีขึ้นมาอาจารย์แช่มพรหมยงค์นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับซึ่งให้มาดูแลเรื่องราวของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงขณะนั้นอาจารย์ปรีดีก็ลงมาทุกครั้งในจังหวัดชายแดนภาคใต้หลังจากที่ได้เชิญมาเปิดโรงเรียนบ้างเชิญโดย ฮัจญีสุหลงบ้างนะครับคุกคีอยู่ตลอดเวลาในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะแต่หลังจากที่อาจารย์ปรีดีเนี่ยถูกปฏิวัติโดยจอมพลป.พิบูลสงครามแล้วเนี่ยนะครับในยุคขณะนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ เริ่มที่จะ มีกลุ่มขบวนการขึ้นมานะครับเพราะว่าหลังจากที่ จอมพลปเนี่ยพยายามใช้ One Nation One Race เนี่ยพยายามที่จะ ให้พวกเราในฐานะมาลายูปัตตานีเนี่ยเป็นคน เป็นคนที่คนคนเดียวกันของไทยหรือว่าสยามในช่วงขณะนั้น นะครับก็เริ่มที่จะมี คอนฟลิกต์ และข้อ ข้อขัดแย้งนะครับข้อขัดแย้งกับทางการรัฐไทยนะครับ ประกาศ สิบสองฉบับใช่ไหมครับของของจอมพลปนะครับถ้าจำไม่ผิดแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกทุกฉบับที่ชาวมาลายูปัตตานีไม่เห็นด้วยจะมี สองสาม ฉบับเท่านั้นเองที่เกี่ยวกับเรื่องราวที่ไปมีผลกระทบด้านวัฒนธรรมอัตลักษณ์ของตัวเองด้านศาสนานะครับในช่วงขณะนั้นแม้ว่าใส่สรงนี่ถูกจับนะครับเด็กแก้ผ้านี่ถูกไล่วิ่งจับเลยนะฮะแก้ผ้าก็ไม่ได้ในช่วงขณะนั้นนะครับซึ่งในช่วงขณะนั้นเองนะครับเรา ก็เริ่มมี การรวมตัวขึ้นนะครับโดยมีแกนนำก็คือ ตวนกูรูคืออาจารย์ที่ได้รับหน้าชื่อตาได้รับเขาเรียกว่าได้รับการนับถือในช่วงขณะนั้นนะอาจารย์ฮะยีสุหลงเนี่ยก็ได้มีการรวมตัวและก็มีการพูดคุยในมิติของการเมืองในมิติของการพูดคุยนะครับในเชิง ในเชิงสันติภาพมากกว่านะครับจนกระทั่งมีการเสนอให้กับ จอมพลปพิบูลสงครามในเจ็ดข้อด้วยกันนะครับที่เราได้รับรู้กันนะครับจะมีผู้นำจะต้องเป็นคนมาจากพื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราต้องใช้ภาษามาลายูควบคู่กับภาษาไทยซึ่งเจ็ดข้อเหล่านั้นเนี่ยล้วนเป็นสิ่งที่ รัฐบาลน่าจะ รับในช่วงขณะนั้นนะครับ และก็หลังจากที่ถูกปฏิเสธแล้วเนี่ยนะครับอายีสุหลงเองรวมทั้งลูกชายเองนะครับอามัดอายีสุหลงเนี่ยอามัดโตมีนาเนี่ยนะครับก็ถูกจับ ถูกจับนะครับในช่วงแรกนะครับถูกจับในช่วงแรกแล้วนะครับ ก็เริ่มมีกลุ่มลูกศิษย์ลูกหาของอายีสุหลงเนี่ยนะครับออกมาเรียกร้องเริ่มจะออกมาเรียกร้องแล้วก็ประชาชนในช่วงขณะนั้นต้องยอมรับว่าอายีสุหลงเนี่ยสามจังหวัดรู้จักกันหมด นะครับแม้กระทั่งรัฐใกล้เคียงของปัตตานีเองก็รู้จักทางอายีสุหลงนะครับเพราะว่าชื่อของท่านเนี่ยในเรื่องราวของความรู้ศาสนาเนี่ยเยอะมากนะครับจนได้รับการนับถือนับตาในช่วงขณะนั้นนะครับแม้กระทั่งว่ายีสุหลงจะถอดถอดรองเท้าเองเนี่ยลูกศิษย์มาถอดให้แล้วก็แถมล้างเท้าให้ยีสุหลงด้วยซ้ำไปในช่วงที่ท่านจะขึ้นไปบาลาซอจะขึ้นไปสถานที่สอนของท่านนะครับ จนกระทั่งว่าฮัจญีสุหลง หายตัวไป นะครับจนกระทั่งว่าฮัจญีสุหลงหายตัวไปเนี่ย ความรุนแรง เริ่มเกิดขึ้นแล้ว นะครับการก่อตัวก่อม็อบขึ้นมาก่อชุมนุมขึ้นมาเพื่อที่จะร้องความเป็นธรรมตรงนี้เริ่มเกิดขึ้นในช่วงขณะนั้นนะครับซึ่งถือได้ว่า อาจจะเป็นปฐมเหตุของเหตุการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วง ในช่วงในช่วง ในช่วงนั้นก็ว่าได้นะครับจนกระทั่งถึง มีการ ใช้ลักษณะของกลุ่มขบวนการติดอาวุธ นะครับเมื่อที่เมื่อไหร่ที่เพราะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับจะมีลักษณะของการที่มีตำรวจนายหนึ่งที่ถูกยิงเสียชีวิตแถวเขตนราธิวาสผมจำไม่ได้น่าจะเป็นฟารุกาซามะหรือว่า สักแห่งหนึ่งที่นั่นนะครับหลังจากที่ตำรวจถูกเสียชีวิตแล้วเนี่ยมีการสงสัยว่าน่าจะเป็นคนแถวนั้นนะครับก็เลยมีการเผาหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเลย นะครับมีการเผาหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านมีการ ยิงเกิดขึ้นนะครับจนกระทั่งว่าชาวบ้านที่มีความรู้สึก เขาเรียกเจ็บแค้นเจ็บใจแล้วก็ ไม่มีพื้นที่ในการที่จะพูดคุยให้มันถูกต้อง ต้องวิ่งขึ้นเขาแล้วก็จัดตั้งเป็นกลุ่มขบวนการขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า หลังจากที่ปัตตานีเองเนี่ยยอมรับว่าตัวเองมีเอกราชของตัวเองยอมรับว่าตัวเองมี รูปแบบการปกครองการเมืองของตัวเองขึ้นมาเนี่ย พอรู้สึกตัวเองเสียอำนาจให้แก่ไทยแล้วเนี่ยตกเป็นอาณานิคมให้แก่สยามแล้วเนี่ยหลังจากนั้นมันมีเขาเรียกเมล็ดพันธุ์ของขบวนการอุดมการณ์แบ่งแยกดินแดนขึ้นมา ไอ้ตรงนี้เราก็ต้องยอมรับว่ามีจริงจนกระทั่งถึงหน้าปัจจุบันนี้ก็ต้องมี นะก็มีอยู่ นะครับผมดังนั้นเหตุการณ์เริ่มมีความรุนแรง ขึ้นอย่างที่พี่หนิงอ้างว่าในช่วงปีในช่วงของท่านนายกชวนเนี่ย มีการเผา เผาโรงเรียนนะครับ เผาโรงเรียนในช่วงขณะนั้นเนี่ยจากการที่ได้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ ของกลุ่มสลาตันท่านหนึ่งนะครับที่มีการขับเคลื่อนในช่วงขณะนั้นผมได้ไปเจอที่โรงแรมแห่งหนึ่งเขาได้บอกว่าสาเหตุของการเผาโรงเรียนในช่วงขณะนั้นเนี่ยเนื่องจาก กลุ่มขบวนการเองนะครับหรือว่าผู้กระทำเองนี่ไม่พอใจกับ นโยบายการศึกษาของรัฐแล้วเนี่ย แล้วรัฐเองเนี่ยพยายามยักยอกเด็กมาลายูปัตตานีเนี่ยให้ ให้ยอมรับความเป็นไทยให้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ซึ่งตรงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งมีอุดมการณ์ของความเป็นมาลายูปัตตานีก็ยอมรับไม่ได้ กับการที่บังคับลูกหลานลูกเขนให้ให้ยอมรับตรงนั้นนะครับแล้วก็ มีการเผาซึ่งซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเองเรียนโรงเรียนโรงเรียนรัฐโรงเรียนที่ โรงเรียนที่เป็นไทยนะครับแล้วก็ ทุกครั้งในช่วงขณะนั้นเนี่ยก็ ก่อนที่จะ เข้าห้องเรียนเราก็ต้องมีการสวดมนต์ก่อนนะครับสวดมนต์อัลฮัมซัมมาก็ก็ก็มีการสวดแต่แต่เราเนี่ยไม่ได้ท่องคือเราต้องหยุดนิ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้บางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ ผมจำได้เลยนะผมฟังจนกระทั่งว่าตัวเองจำได้เลยนะครับแต่หลังๆนี่เริ่มมีมิกซ์ละสองคือหลังจากที่ สวดเสร็จแล้วก็จะมีการอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ของมุสลิมไปนะครับ หลังจากเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้ขึ้นมานะครับ หลังจาก พอเหตุการณ์ความรุนแรงเริ่มเริ่มเป็นที่ ประจักษ์แล้วในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ผมขอสรุปง่ายๆก็คือว่าณปัจจุบันนี้นี่เองนะครับ พื้นที่ภาคใต้เองมันไม่ได้มีเพียงแค่กลุ่มขบวนการอุดมการณ์ของแยกดินแดนแล้ว มันเริ่มมีกลุ่ม อิทธิพล ยาเสพติดด้วย เริ่มพลุกพล่านในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หลังปีสิบเจ็ด แล้วก็ ก็ต้องเป็นที่สงสัยของประชาชนมาลายูปัตตานี ชาวจังหวัดชายแดนภาคใต้ว่า เหตุใดยาเสพติด มันระบาดมากเหลือเกินในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งทั้งที่ เรามีกฎพรก ฉุกเฉิน เรามีกฎอัยการศึก เรามีทหารเต็มบ้านเต็มเมือง มากที่สุดในประเทศไทย เรามีป้อมทหาร เมตรต่อเมตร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  จนกระทั่งว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันยังคงอยู่เหตุการณ์ความรุนแรงก็ยังคงอยู่ยาเสพติดก็ระบาดขึ้น ผมประทับใจ วิดีโอคลิปวิดีโอหนึ่งที่ทำ จาก ช่องทีวีช่องหนึ่งที่ที่ต้องดูทางเคเบิลรู้สึกผมจำไม่ผิดนะ เป็นตอนนี้แพร่หลายทาง Facebook มาก เป็นหน่วยเก็บกู้ระเบิด นะครับเป็นหน่วยเก็บกู้ระเบิดที่จะต้องไปเก็บกู้ระเบิดทุกครั้งที่มีแจ้งการเก็บกู้ระเบิด หน่วยเก็บกู้ระเบิดเขาได้เขียนว่าเดี๋ยวนี้นะเขาพูดออกมานะครับเขาพูดออกมาว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เจาะจงเฉพาะกลุ่มก่อการร้ายที่สร้างเหตุการณ์ระเบิดขึ้นมาสร้างความวุ่นวายขึ้นมา บางครั้งนะครับ คน กลุ่มบางคนบางกลุ่มเจ้าหน้าที่บางกลุ่มที่แสวงหาผลประโยชน์ นะครับและต้องการสร้างความความวุ่นวายเพื่อให้ได้ถึงผลประโยชน์นั้นมานะครับเป็นช่วงที่สัมภาษณ์ เป็นช่วงที่มีคนคนหนึ่งมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเขาเป็นฝ่ายสื่อข่าวนะผู้สื่อข่าวสัมภาษณ์ในขณะที่กำลังจะไป ดูเหตุการณ์ยิงยิงเป็นปืน M N M เจ็ดเก้า เอ็ม เจ็ดเก้า ใช่ไหมครับปืนยิงปืน เอ็ม เจ็ดเก้า นะครับที่สถานที่หนึ่งซึ่งนายทหารคนนั้นก็บอกว่า ดูแล้วก็น่าจะรู้ว่า มันเป็นฝีมือของใครเพราะว่าปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ยมันไม่ได้มีให้เฉพาะว่าประชาชนชาวบ้านทั่วไปแต่มันมีเฉพาะสถานที่ของมันที่จะต้องอยู่ของปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ดังนั้นไม่รู้ว่าใครไปสะเอะเสือกไปหยิบมันออกมาเล่นนะครับดังนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่จะเกิดขึ้นเป็นที่ตั้งสงสัยขณะ เจ้าหน้าที่เอง ฝ่ายเก็บกู้ระเบิดเองก็ยังสงสัยว่า มันไม่ใช่กลุ่มขบวนการอุดมการณ์แบ่งแยกดินแดนมันจะต้องมีกลุ่มหลายๆกลุ่มขึ้นมานะครับณตอนนี้ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งรัฐเองก็จะต้อง ให้ความจริงใจ ให้ความเขาเรียกจริงจังกับการแก้ไขปัญหาผมถามว่าปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้จะสิ้นสุดไหมมันสิ้นสุดปัญหาของขบวนการอุดมการณ์แบ่งแยกดินแดนเนี่ยมันจะสิ้นสุดไหมมันสิ้นสุด มันก็ต้องมีพื้นที่ของการเจรจา ผมยังประทับเขาเรียกว่ายังยืนยันพื้นที่ของการเจรจา ดังนั้นพื้นที่ของการเจรจาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ ความจริงใจและก็ความจริงจัง ของทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นขบวนการอุดมการณ์แบ่งแยกดินแดนเองไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่ มีอำนาจในรัฐไทย ถามว่าเพื่อไทยเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่เป็นคณะรัฐบาลณปัจจุบันเนี่ย จะเปิดพื้นที่เจรจามีการพูดคุยแล้ว ถามว่าทำไมเหตุการณ์ยังไม่ ไม่คงที่คงวาเพราะการเจรจายังไม่ใช่ตัวจริงของกลุ่มขบวนการ ดังนั้นกลุ่มขบวนการก็วิเคราะห์อ่านจากบทความของตัวเดนยาตัวแมงเงก็ชัดเจนแล้วว่า รัฐเองก็จะต้องเอาตัวจริงของรัฐออกมาด้วย ดังนั้นถ้ารัฐไม่เอาตัวจริงของรัฐออกมาเนี่ยเหตุการณ์ก็ไม่สงบ นะครับ สิ่งเหล่านี้มันก็จะเกิดขึ้นต่อไป นี่มันน่ากลัวรัฐจะต้อง อ่านตรงนี้ให้ได้ด้วย นะครับแล้วก็เชื่อว่าพวกเราทุกคนก็หวังปรารถนานะครับว่าอยากจะเห็นสันติสุขเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อนเราก็ถูกจับไม่กี่วันมานี้เองนะครับถูกจับมาแล้วนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ยังปล่อยไม่ได้เพราะติดพรกเคยถูกจับมาแล้วแต่ก็ปล่อยมาทำไมแล้วก็ไปจับอีกมันจะมีอยู่อย่างนี้เรื่อยไปบางคนก็เสียชีวิตใน ใน ในการควบคุมตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นอิหม่ามยะผากาเซงนะครับที่ ถูกซ้อมทรมานจนกระทั่งเสียชีวิตนะครับ มีหลายๆเคสด้วยกันที่พวกเรายังยอมยอมรับไม่ได้แล้วก็มีการต่อสู้จนกระทั่งถึงวันนี้และจะต่อสู้ต่อไปจนกระทั่งว่า
เดี๋ยว
เราจะได้รับ
ขอ
ชัยชนะตรงนี้
ขอขัดจังหวะนิดนึงครับเดี๋ยวพอดีท่านอาจารย์
ครับครับ
ดรสุธาชัยยิ้มประเสริฐนะครับจะต้องมีภารกิจเดินทางกลับเดี๋ยวขอฝาก อะไรสั้นๆนะครับเกี่ยวกับพรกที่ที่กำลังเดินอยู่หรือแนวทางแก้ไขนะครับเป็นบทสรุปของของอาจารย์ไว้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตอาจารย์ครับเชิญครับ
สั้นๆเลยนะคือว่า เออสมมุติ ผมสนับสนุนข้อเสนอของของคุณสราวุธแล้วกันนะครับว่า ถ้าจะเออปัญหาเรื่องพรกฉุกเฉินมีปัญหาเยอะ ถ้าจะใช้ต่อไปก็ควรจะ จัดการแก้เรื่องนิยามแล้วก็จัดการอะไรให้มันไม่ละเมิดสิทธิมนุษย์ แต่ใจผมจริงๆนะผมว่ายกทิ้งก็ดีกว่านะฮะประเทศไทยเรามีกฎหมายอะไรแบบนี้มากมายมหาศาล คือ ประเทศไทยเราเนี่ยชนชั้นนำเราชอบคิดว่ามีปัญหาปั๊บแก้ปัญหาโดยออกกฎหมายใหม่ แล้วก็พอมีปัญหาใหม่ก็ออกกฎหมายอีก ออกกฎหมายกันกฎหมายมีมากมายมหาศาลจนกระทั่งนักเรียนนิติศาสตร์ไทยไม่สามารถจำได้หมด นะแต่ว่า กฎหมายเยอะแยะปานนี้ก็ยังแก้ปัญหาอะไรไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าประเทศไทยเรามีกฎหมายผม ท้าอย่างนี้เลยนะว่าประเทศไทยเรามีกฎหมายลดลงครึ่งหนึ่งก็ยังบริหารประเทศได้นะ ขนาดนั้นนะครับก็แค่นี้กันนะพอดีเดี๋ยวผมต้องสี่โมงเย็นต้อง มีต้องต้องต้องมีธุระมหาที่จุฬาขอขอตัวก่อนครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับท่านดร อาจารย์สุธาชัยยิ้มประเสริฐนะครับอาจารย์ประจำคณะอักษรศาสตร์จุฬานะครับที่ให้เกียรตินะครับกับวงเสวนาเรานะครับแล้วก็ด้วยอาจารย์มีภารกิจนะครับแล้วก็เราขอขอบคุณนะครับ เดี๋ยวนะครับอาจารย์เดี๋ยวขอมอบของที่ระลึกก่อนเลยนะครับ ประเดิมของที่ระลึกก่อนนะครับเดี๋ยวขอเชิญ เอ็ม เจ็ดเก้านะครับพร้อมระเบิดนะครับสักสองสามใบนะฮะเดี๋ยวเชิญ ท่านเลขาธิการนะครับสนนทนะครับ
อาบอลใช่
พรชัยโยนีนะครับได้มอบนะครับของที่ระลึกนะครับให้กับอาจารย์ดรสุธาชัยนะครับยิ้มประเสริฐนะครับเรียนเชิญครับ
เอาแน่เอางานนี้เรา
กล่องแน่นะครับอาจารย์ติ๊กตอกติ๊กตอกไหมไม่รู้นะ ขอบคุณครับ
อ้าวถ่ายรูปไม่ถ่ายได้ไหม
ขอบคุณนะครับขอบคุณอาจารย์นะครับต่อไปเดี๋ยวเชิญคุณจามานนะครับกีรีต่อเลยนะครับขอไปที่พิกัดจังหวัดนะครับเชิญครับ
ครับผมงั้นผมขอ สรุปง่ายๆนั่นคือ วันนี้เนี่ยเราอยู่ภายใต้พรกฉุกเฉินเราอยู่ภายใต้กฎอัยการศึกแล้วอยู่มานานด้วยอยู่มากว่าเจ็ดปีนะครับ พรกฉุกเฉินก็ถูกประกาศมาตลอดครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วที่ถูกประกาศพรกฉุกเฉินนะครับ แต่เหตุการณ์มันก็ยังเหมือนเดิม สิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มันก็ยังเหมือนเดิมแถม ความรุนแรงมันยิ่งเพิ่มขึ้น แถมความรุนแรงยิ่งยิ่งเพิ่มขึ้นดังนั้นเนี่ย ผมเตือนดีกว่าไหม หากว่า วิธีการแก้ไขจังหวัดชายแดนภาคใต้ ยังเป็นลักษณะนี้อยู่ ผมเกรงนะผมกลัวนะ กลัวว่ามันจะถูกแยกออกมาจริงๆ เพราะอะไรครับ เพราะหากเรายังคง ไว้ซึ่งวิธีการแก้ไขปัญหาลักษณะอย่างนี้อยู่ ประชาชนชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากพรก ที่ได้รับผลกระทบจากกฎอัยการศึกครอบครัวที่เสียชีวิตจากการควบคุมพรกครอบครัวที่เสียชีวิตจากกฎอัยการศึก วันนี้นี่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ยังหาความเป็นธรรมไม่เจอ นะครับ หากว่าเขายังเห็นความเป็นธรรมไม่เจอในประเทศไทยเนี่ย มีกลุ่มขบวนการอุดมการณ์ที่อ้าแขนยอมรับพร้อมที่จะรับพร้อมที่จะอ้าแขนรับมือกลุ่มเหล่านี้อยู่ นะครับดังนั้นเมื่อที่เมื่อไหร่ที่ประชาชนเนี่ยกลับเห็นว่าเสรีภาพและความยุติธรรม ไม่เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วเนี่ย นะครับ แน่นอนว่าประชาชนเหล่านั้น ต้องไปสู่แนวทางของขบวนการอุดมการณ์แบ่งแยกดินแดนอย่างแน่นอน ดังนั้นเมื่อไหร่ที่ประชาชนส่วนใหญ่แล้วเห็นด้วยกับแนวทางของกลุ่มขบวนการ วันนั้นเนี่ย การแยกดินแดนก็จะเกิดขึ้น ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ รัฐเนี่ยก็จะต้องไตร่ตรองและก็จริงจังให้มากนะครับถ้าไม่อยากให้มีภาพเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นนะครับก็ขอเตือน ก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านประธานนะครับทีไวนะครับผู้ประสานงานเครือข่ายเยาวชนนักศึกษาเพื่อพิทักษ์ประชาชนนะครับคปชนะครับ ต่อไปนะครับ มาฟังนะครับ ความคิดเห็นนะครับ ต่อ ท่าน